ธุ
สาธุสา
สาธุจริงก็สาธุด้วย
ธุ เป็นสิริมงคลกับเก่งกับแม่นะคะ
เออ
ขอให้สวัสดีค่ะ มื้อนี้ แม่แกะเบิ่งแล้วว่ามันว่ามันอีหยัง
อะไรก็ส่งอะไรมาให้
เอฟ ซี ส่งพระพุทธรูปมาให้นะคะเอาไว้บูชาค่ะ
โอ้
เป็นสิริมงคลของเรานะคะ
อ๋อ เอฟ ซี ทาง TikTok เอฟ ซี ทาง TikTok
เพิ่นซื้อวางได้เก่ง
คุณพลอยพิมพ์เขาบอกให้เก่งกับแม่คนละองค์
พลอยพิมพ์ ใช่ ขอบคุณมากนะคะ
ไหนแม่มาดูหน่อย
อันนี้ จับแบบใดเพิ่นจับแบบใดก็ได้แน่นอนจับหัวได้บ่
จับได้จับได้ก็ได้หมด ได้ครับได้
แต่ละฮะบ่แต่ละเห็น
อู้เขาห่อมาอย่างดีเลยนะแม่
ห่อมาอย่ามาสองอันเนาะ แม่ก็
เกียบอกว่าพระเหล็กน้ำพีอ่ะ ไหนไหนดูหน่อย
อันนี้นะคะ คุณพ่อเราเปิดเบิ้งแล้วนะ ผ้าเหล็กน้ำพีเป็นยังไง
คุณพลอย เอาแม่เหล็กดูดติด
เอาเหรอ
เป็นเหล็กไง
เป็นเหล็กที่เอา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 เงินอีหยังใส่มันก็ติดแม่นบ่
เอาแม่เหล็กดูด วิ สวยอ่ะ
อันนี้
ขอบคุณขอบคุณพี่พลอยพิมพ์นะครับ
อันนี้เหลืออีกหนึ่งองค์นะคะ อันนี้องค์องค์หนึ่งนะคะ เหลืออีกหนึ่งองค์นะคะ
ฟังสมาธิเหรอครับอันนี้เป็น องค์หนึ่งเป็นยังไง
มีมีมีองค์น้อยนะนี่เก่ง อันนี้สำหรับไปห้อยคอนี่
ไหน อ๋อมี อ๋อมีองค์แบบนี้ด้วยทุกคน
มีองค์น้อยองค์น้อยพร้อม
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับสาธุนะครับสาธุสาธุ
อันนี้ก็องค์น้อย สาธ
เก่งกับุแม่ได้รับแล้วนะครับเดี๋ยวแม่กำลังแกะให้ดู
เพิ่นห่อมาดีๆเนาะเพิ่นย้านเพิ่นย้านแตกเนาะ
อืมอืม
ค่ะจอแจ็คสันอันเพิ่นเป็นล้านบ่คือเก่ง
ฮะ
เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นล้านไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นร้านไหมแต่แต่เขาบอกว่าเขาอยากส่งให้เราอ่ะ
อืมสงสัยเพิ่นเป็นล้านด้วยนี่
ยกให้อุ้ยหนักหนักอยู่นะแม่
เออหนักหนัก
แม่หนักจริงยุ อุ้ยเหล็กจริงแหละแม่หนักจริง สาธุสาธุ ไม่คิดว่าจะมีคนแบบส่งให้เนาะ
เพิ่นก็ส่งให้กันเลย อ้าว อุ๊ยเหมือนองค์เดียวกันไหมไม่ไม่
ไม่ไม่คนละคนละอย่างกัน
คนละองค์ แล้ว แล้วเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ให้เก่งองค์ใดอะ
เขาไม่ได้บอกนายด้วยอันนี้
องค์นี้องค์นี้มีแขนน่ะ
ไม่ใช่มันเป็นคนละคนละปางอันนี้ปางห่มสบายไง เนี่ยอันนี้คือปางห่มเหมือนเหมือนห่มแบบห่ม
องค์องค์ อันนี้มีแขนน่ะ
มีแขนทั้งคู่
เด้
อันนี้คือเหมือนเหมือนห่มเขาเรียกว่าห่มอะไรนะ
แต่ว่าเป็นองค์เดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเป็นปางเดียวกันนี่
อืม
โอ้หนักอยู่นะ อันเดียวกันครับ
เป็นเหล็กติ
ใช่เป็นเหล็กน้ำพี แม่ยกหน่อยสองมือ สาธุสาธุขอบคุณเขาหน่อย
บัลลตบะ
สาธุ
สาธุ
สาธุจริงก็สาธุด้วย
สา ธุ เป็นสิริมงคลกับเก่งกับแม่นะคะขอให้ขอให้คุณ
เออ คุณพลอยพิมพ์
ขอให้ขอให้คุณพลอยพิมพ์จงมีความสุขเหมือนกันนะคะ ส่งความสุขมาให้แม่กับเก่งนะคะ ขอให้คุณพลอยพิมพ์มีความสุขเหมือนกันนะคะ
ได้รับแล้วนะครับสาธุนะคร
สัาธุ
บอุ้ยกัลยาณมิตรที่ดีสาธุสาธุได้รับแล้ว สวดมนต์หน่อยแม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุครับสาธุ
ได้รับแล้วนะคะ